สวัสดีครับนี่เรามาทบทวนความรู้พื้นๆในเรื่องรถเรา YourCarWelldone หรือรถเราควรรู้ ง่ายๆ นี่หม้อพักน้ำนะ โพสมา หม้อพักน้ำเห็นไหม วิธีง่ายๆเราเช็คไป ถ้าน้ำติดนี้โอเคแสดงว่าเรามีน้ำพอ อันนี้เป็นอันดับแรกของการตรวจวัด ระดับน้ำ ง่ายๆ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือ น้ำมันเบรก น้ำมันเบรก แต่น้ำมันเบรกมักจะไม่ค่อยมีปัญหา ถ้าเบรกไม่หายน้ำมันไม่ขาด นะครับน้ำมันเบรก น้ำมัน power น้ำมัน power ตัวนี้ อาการของน้ำมัน power ก็คือ พวงมาลัยจะหนัก นะถ้าพวงมาลัยหนักแสดงว่าน้ำมัน power น้ำมันตัวนี้พร่อง ให้เติมให้อยู่ในระดับอย่างนี้ที่เห็นนะ น้ำมัน power ส่วนอันนี้เป็นน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์ต้อง น้ำมันเกียร์ต้องตรวจเช็ค ขณะที่มีการสตาร์ทเครื่องหรือเดินเครื่อง เท่านั้นถึงจะรู้ระดับน้ำมันที่แท้จริงนะ น้ำมันเกียร์ ส่วนน้ำมันเครื่อง อันนี้เครื่องอยู่เฉยๆ ถูกต้องแล้วที่ต้องตรวจน้ำมันเครื่อง ในภาวะปกติที่น้ำมันเครื่องมีอยู่ น้ำมันเบรก น้ำมันเบรกเบรก fluid ใช่ไหมน้ำมันเบรก ขนาดนี้ขนาด ห้าร้อยซีซีควรมีติดรถไว้นะห้าร้อยซีซี น้ำมันเครื่อง สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ สำหรับเครื่องเบนซิน ควรมีติดรถไว้หนึ่ง หนึ่งลิตรนะ แล้วน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์เขาจะบอกเห็นไหม automatic ตัว A automatic เด็ก สาม รถรุ่นนี้ใช้แบบเกรดเด็กสาม ควรมีติดรถไว้ สามอย่างนี้ควรจะต้องมีติดรถไว้ตลอดเวลานะ จะเป็นเรื่อง สำรองไว้ตลอดเวลากรณีที่ เราต้องไปเติมกลางทาง ซึ่งน้ำหนักก็ไม่ได้มากอะไร จะสะดวกกว่า ครับนี่เป็นทบทวนของเหลวประจำรถและน้ำมัน แค่นี้ ครับ